ทำสองลายป่ะบิว บิวได้ยินป่ะ บิวได้ยินป่ะ
โอเคเย็นแล้ว ทีนี้ประชุมทั้งวัน ยังเหลือสอง ใช่ เอาไปเออ เบาๆนะเบาๆ ฮะ ฮะก็ได้มีการออกมาตรการต่างๆนะครับในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวให้ทาง ท่าน อธิบดีกรมการค้าภายในได้ได้ได้ชี้แจงมีหลายหลายประเด็น แต่ก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีมีอยู่เรื่องเดียวที่ต้องกลับไปทบทวน นะครับ จำไม่ได้ ก็เราต้องตั้งเป้าให้ได้ราคาที่ สูงที่สุดที่เราจะไปได้อยู่แล้วครับนะครับ เดี๋ยวนะให้หมื่นห้าพันทุกข้าวหอมมะลิ เออเดี๋ยวเดี๋ยว คุณตามไม่จบเดี๋ยวกลายกลายเป็นข้าว ข้าวขาวข้าวปกติไม่ใช่ ข้าวหอมมะลิแต่ว่าเมื่อเช้าทางท่านธรรมนัสท่าน ท่าน รัฐมนตรี ท่านรองธรรมนัสอะรัฐมนตรีเกษตรท่านก็บอกว่า แนวโน้มของราคาข้าวหอมมะลิเนี่ย ดีขึ้นครับ ตอนนี้ประมาณหมื่น
ในการ
หมื่นสามฮะ
เปลี่ยนเรื่องนะ จากการที่ได้คุยทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็มาเลเซียนะคะได้มีการประเมินคำพูดของประธานาธิบดีทรัมป์ยังไงบ้างคะในเรื่องนี้
อืม โอ้ยไม่ต้องประเมินเลยท่านประธานาธิบดี เป็นคนตรงไปตรงมานะครับแล้วก็พูดกับผมก็พูด เป็นโอเพ่นไม่มีอะไรแอบแฝงไม่ได้เป็นการต่อรองใดๆทั้งสิ้น ก็เป็นการ บอกว่าโอเคเขาต้องการให้เห็นอะไรอย่างที่ท่านได้พูดเนี่ยกับผมก็คือ ท่านกังวลในเรื่องของ การ เอ่อ เก็บกู้ทุ่นระเบิด คือท่านเป็นกังวลว่าถ้า เนื่องจากไทยบอกว่าถ้ากัมพูชาละเมิดไอ้ปฏิญญาเนี่ย ไทยก็จะ ระงับการ ดำเนินการตามปฏิญญา คำว่าระงับไม่ใช่หยุดนะไม่ไม่ได้ยกเลิกนะนะครับแต่คำว่าระงับนี่ ท่านก็รู้ว่า เอาอย่างนี้ไม่เก็บไม่เก็บกู้ทุ่นระเบิดเหรอบอกไม่ใช่เราก็ยังคงเก็บกู้ทุ่นระเบิดต่อไปแต่เก็บกู้ใน การตัดสินใจของเรานะครับ ก็คือ ก่อนหน้านี้อาจจะต้องไปบอกโอเคตรงนี้คุณพร้อมไหมถ้าพร้อมเราจะเข้าไปแต่ตอนนี้เราก็ไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ย ที่เขาใช้คำว่า humanitarian demining หมายว่าก็คือเก็บกู้ทุ่นระเบิดในด้านความ มนุษยธรรมซึ่งก็ตรงกับสิ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์เขาต้องการ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เคลียร์เขาก็ happy เลยว่า ยังจะทำอยู่ใช่ไหมถ้าทำอยู่โอเคเลยเดี๋ยวเขาจะไปพูดกับกัมพูชาว่าในจุดนี้เนี่ยต้องอย่าให้มีการ ขัดขวาง นะครับให้เร่งทำการกู้ ทุ่นระเบิด ให้มากให้เร็วที่สุดซึ่งท่านบอกว่าที่ที่ที่ผมเขียนไว้ในรายงานน่ะท่านยังพูดพูดมาว่ายิ่งทำเร็วเท่าไหร่นะเดี๋ยวจะท่านใช้ว่า chopping off chop C H O P อะ chop แปลว่า ตัดออกอะนะ I chop off three percentage of the tariff ท่านก็พูดโจ๊กไม่โจ๊กไม่รู้แต่ว่า คนระดับนี้ถ้าพูดเราสิ่งที่เราควรจะทำก็คือเราต้อง เร่งทำในส่วนของเราให้ดีที่สุดนะครับ
ท่านนายกได้มีการสอบถามหรือเปล่าว่าเรื่องของกัมพูชาเนี่ยกับเรื่องของการเจรจาภาษีเนี่ยไม่ได้เอามาโยงกัน
ผมผมผมก็ได้พูดนะครับมันถึงมาถึงคำนี้ครับ
หมายถึงถามทางทรัมป์ใช่ไหมคะว่า
ถามถามทั้งถามทางทางท่านถามด้วยนะครับแล้วก็ ทางรัฐมนตรี อันวาอิบราฮิม ตอนเช้าก็ที่มีข่าว พอดีมันมันสองหน่วยงานนะหน่วยงานที่ออก หนังสือมายังกระทรวงพาณิชย์บอกว่า suspend การเจรจาก่อนเนี่ยนั่นเป็น ยู เอส ที อาร์ ซึ่ง หนังสือนั้นก็ต้องแน่นอนมันต้องเกิดขึ้นก่อนที่ผมจะจะได้คุยโทรศัพท์กับทาง ทาง President Trump นะครับ แต่อย่าไปอย่าไปซีเรียสกับเรื่องรายละเอียด ของพวกนี้นี่มันมันปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา อย่างที่ผมบอกอย่าไปซีเรียสโอ้ผมเห็นดูนายกพูดอย่างนี้อ้าวณวันนั้นสถานการณ์เป็นอย่างนั้นนายกก็พูดอย่างนี้ ใช่ไหมแต่พอมาถึงวันนี้สถานการณ์มาปรับเปลี่ยนไปเราก็ต้องปรับเปลี่ยน ตามสถานการณ์แต่ว่าการปรับเปลี่ยนนั้นต้องเกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศของเรา ไอ้ตรงนี้ต่างหากที่สำคัญ ไม่ใช่บอกโอ้เมื่อวานพูดอย่างนี้สมมติเมื่อวานบอก ไปเลยอันตราย เราจะกู้ทุ่นระเบิดอย่างเต็มที่อ่าถ้าไปพื้นที่อันตรายเขา มี อะไรที่มันแบบเป็นอันตรายกับเราแล้วบอก เออก็ต้องไปอยู่ดีอ้าวอย่างนี้มันมันมันก็ไม่ได้ถูกไหม เราก็ต้องทำให้มันตรงกับสถานการณ์ให้มากที่สุด
แต่จากวันนั้นจนถึงวันนี้ที่คุยกับทั้งสองประเทศสักขีพยานเนี่ยมันมีปฏิกิริยาตอบอะไรมาในในเชิงบวกของทางกัมพูชาไหมอย่างเรื่องการที่ให้เขาขอโทษเราอย่างเป็นทางการว่าคนของเราขาขาดอย่างเงี้ย
เดี๋ยว ก็เราก็
แล้วก็ยอมรับว่าเขาทำ
เราก็เราก็เราก็ แจ้งความประสงค์ของเราไปให้เขาทราบแล้ว ขอโทษและเสียใจตอนนี้ได้เสียใจไปแล้ว เหลือขอโทษ นะครับก็ ค่อยๆ
ก็ตอนนี้เท่ากับประเทศไทยออกเรื่อง จะลดลงจาก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเป็นไปตามเป้า
โดยในความเป็นประเทศไทยตรงไหนที่มันมีโอกาสเพราะว่าการที่เราให้ความร่วมมือตลอดเวลาอย่างกรณีที่เวลา สหรัฐเกิดความไม่เข้าใจอะไรในประเทศเรา นะครับคิดว่าเราไม่ได้ปฏิบัติตาม สิ่งที่เรา เราเขาอาจจะเข้าใจว่า เอ่อ เราไม่ได้ทำตามที่เขา คิด เขาก็จะมาในลักษณะ เดี๋ยวจะไปกระทบภาษีนะ ใช่ไหมเราก็แค่พูดว่า โอเคในเมื่อมันไม่ใช่อย่างนั้น ก็ ก็ เออถ้าเกิดไม่ทำขึ้นถ้าทำก็ลดไม่ได้มันก็เป็นเรื่องเรื่องการการ เรามันเป็นสิทธิ์ของเราในการเจรจา ในการต่อรองใช่ไหมครับเพราะไอ้เรื่องเรื่องนี้มันเป็น negotiation ก็คือ คำเพราะๆก็คือ negotiation ก็คือเจรจา แต่ถ้าคำในการปฏิบัติจริงก็คือการต่อรองนั่นแหละนะครับเขาก็ต้องต่อรองประโยชน์ของเขาเราก็ต้องต่อรองประโยชน์ของเราหาจุดที่มัน แสวงจุดร่วมให้ได้เท่านั้นเอง นะ
ท่านนายกครับ ท่านนายกครับเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติเรื่องยูโรจีพีไป
นานไหมฮะสองสัปดาห์นะ
เนี่ย
โอเค เอาเรื่องเอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องเอาเรื่องวันนี้ก่อนนะ
ท่านนายกยัง
ฝ่ายแล้วก็ข้อตกลงเนี่ยทางทางฝั่งจะเดิน
การอะไรบ้าง กัมพูชาที่ละเมิดข้อตกลง
ก็เขาก็ต้องไป
มีการแจ้งไหมคะว่าระงับ
ไปคุย เขาเป็นพยานนะครับการละเมิดละเมิดกับไทยซึ่งไทยก็ได้แสดง ท่าทีอย่างชัดเจนแล้วไงถึงไอ้สิบเอ็ดข้อเนี่ย นะครับ
เราเราเราแสดงท่าทีแล้วแต่สหรัฐกลับไประงับการเจรจากับกับไทยเจรจาปกติกับไทย
ก็อาจจะเป็นความเข้าใจเข้าใจที่ที่ผิดซึ่งเราพอชี้แจงแล้วก็ก็ไม่ระงับไง ใช่ไหม
แต่ในส่วนของกัมพูชา
เราก็ต้องมีหน้าที่ชี้แจงนะโลกของการสื่อสารนะครับ คนนี้พูดทีคนนั้นพูดทีคนนี้โพสต์ทีคนนั้นพูดโพสต์ทีมันก็เกิดความสับสนได้เพราะฉะนั้น ถึงบอกว่ามันเราสิ่งที่เราได้ทำอยู่เนี่ยขอให้ยึดมั่นอยู่ในประโยชน์ของประเทศไทย ประโยชน์ของประเทศไทยให้มากที่สุดประโยชน์ของประชาชนไทยให้มากที่สุด เจรจาการค้าก็ ทำให้อะไรก็ได้ที่ทำให้ต้นทุนการดำรงชีวิตของ ประชาชนไทยเนี่ยมันน้อยที่สุดใช่ไหมครับเจรจาเรื่อง เรื่อง ความขัดแย้งระหว่างประเทศก็ต้องมั่นใจว่าความปลอดภัยของประชาชนไทยนะครับต้องสูงสุดอย่างนี้เป็นต้นมันมันก็ มันก็มีหลักของมันอยู่แล้วนะครับ
ในเชิงเจรจาของผู้แทนการค้าค่ะเขาสามารถตัดสินใจได้โดยที่ไม่ต้องไปฟังคุณทำใช่ไหมคะเรื่องของการระงับ
ผมไม่ทราบตรงนั้นนะครับทาง ทางการการเจรจาก็เห็นว่ามีมี เวลาถึงจุดสุดท้ายเขาก็บอกเขาก็ต้องนำเสนอ ผู้บริหารของเขานะครับในส่วนของเราก็นำมานำเสนอผู้บริหารของเรา ไม่ไม่ไม่น่าไม่น่ามีประเด็นอะไรหรอกครับก็ เราก็มีจุดยืนของเราแล้วนี่ว่าว่าว่าเรา เราจะยืนอยู่ตรงไหนใช่ไหมถ้ามันเป็นเรื่องที่เรา เป็นการเอาเรื่องอื่นมาเราก็เราก็เราก็ต้องมีจุดยืนของเราอะนะครับ
ท่านนายกคะถามในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่ะตอนนี้คณะกรรมการกกตตั้งกรรมการไต่สวนเรื่องขัดแย้งเมื่อสักครู่สมัยรัฐบาลประยุทธ์อะค่ะแล้วหนึ่งในนั้นมีสสสสพรรคภูมิใจไทยด้วยค่ะทราบเรื่อง
ตามกฎหมายสิครับตามกฎหมาย ตามกฎหมายเลยครับเขามีกฎหมายอยู่ตรงไหนผิดระเบียบก็ต้องว่าไปตามระเบียบตรงไหนผิดกฎหมายก็ว่าไปตามกฎหมายมัน ไม่มีใครทำผิดกฎหมายได้ ไม่มีใครถ้าทำผิดแล้วก็ต้องโดน เขาเรียกอะไรดำเนินการตามกฎหมายทุกอย่างนะ
ท่านนายกครับขอถามในฐานะเป็นประธานกตรหน่อยครับเหมือนว่าตอนนี้เรื่องของตำรวจวุ่นวายแล้ว
โอ้ยต้องถาม สับไปสับมา
เหมือนว่าตอนนี้ปัญหาตำรวจวุ่นวายแล้วมีปรากฏการณ์ที่ตำรวจเขาออกมายืนท่องคำปฏิญาณตนด้วยว่าไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติมองประเด็นนี้ยังไงบ้างครับ
ผม ให้นโยบาย นะครับผมอยู่แค่สี่เดือนนะครับ ผมก็ โยกโยกย้ายนายพลอะไรผมก็ไม่เกี่ยวในพลในพลอะไรผมก็ไม่เกี่ยวว่าผมก็ ขออย่างเดียวว่าตำรวจต้อง ดูแลประชาชนให้ดีที่สุด ตำรวจต้องรักษาความปลอดภัยพิทักษ์สันติราษฎร์อำนวยความสะดวกให้ พี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดผมก็ทำผมผมก็ มอบนโยบายแบบนี้ปราบ ทุกอย่างปราบสแกมเมอร์ต้องเป็นหลักใหญ่ปราบยาเสพติด อาชญากรรมต่างๆเรื่อง อะไร ซ่องบ่อนเนี่ยต้องไม่มี ผมก็นี่นี่คือนโยบายของผม
เหมือนว่านักแฉเองก็พาดพิงไปถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่มันจะกระทบต่อการตรวจสอบไหมครับท่าน
ก็หน้าที่ผบ.ตร.นะครับ
ผบตรล่าสุดบอกว่าสตชจะกลายเป็นเหมือนหลุมระเบิดนะครับนายกจะใช้เวลาในช่วงนี้จะกลบหลุมตรงนี้
ตอนนี้เป็น ฤดูของการกู้ทุ่นระเบิด
นายกก็
กู้ทุ่นระเบิด
นะ
นายกคะเรื่องสแกมเมอร์ค่ะ
ท่านนายกกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยตราบใดที่ที่เขายังเป็นปรปักษ์กับเราแบบนี้เนี่ยถ้าเขายื่นมือจับแบบวันนั้นที่มาเลเซียเนี่ยท่านนายกจะยื่นมือสัมผัสมือเขาไหม
ก็ กองทัพบอกแล้ว เรื่องสัมผัสมือมันเป็นเรื่อง มารยาทผมเจอฝ่ายค้านทุกคนผมก็ยิ้มยกมือไหว้ทุกคนอันนี้เรื่องมารยาทส่วนมารยาท แต่หลักการเราก็ต่างคนก็ต่างมี กองทัพไทยก็บอกแล้วว่า จะกลับมาดำเนินการตาม ปฏิญญาได้ก็ต่อเมื่อความเป็นปรปักษ์ของ กัมพูชาเนี่ย มันไม่มีภัยต่อความมั่นคงของชาติซึ่งเขาก็พูดชัดเจนของเขาอยู่แล้วรัฐบาลก็ต้องไปตามนั้นแหละครับ ไปเห็นอย่างอื่นมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
เรื่องสแกมเมอร์ค่ะนายกคะล่าสุดมีคนไทยเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะก็มีคำถามเกิดขึ้นว่าทางรัฐบาลจะมีการยกระดับในการเร่งปราบปรามแล้วก็ช่วยเหลือคนไทยที่ยัง
สแกมเมอร์ตอนนี้ปราบแหลกลานเลย เพิ่งส่ง ตัวใหญ่กลับไปที่ จีนใช่ไหม แล้วก็ ทาง ปลัดกระทรวงมหาดไทย ก็ได้ดำเนินการเพิกถอนสัญชาติ ที่ พวก เกี่ยวพันสแกมเมอร์พวกอะไรเนี่ยทั้งครอบครัวทั้งวงวานว่านเครือต่างๆนะครับก็ทำอย่างเป็นรูปธรรมที่ผ่านมาไม่เคยได้ทำต้องรออนุทินมาเป็น
การ
นายกก่อนถึงจะได้ทำ
การช่วยเหลือคนไทยที่ยังอยู่ที่ปอยเปตนะคะตอนนี้เราจะดำเนินการยังไงได้บ้าง
ในรายละเอียดก็มีวิธีการการดำเนินการอยู่แล้วครับนะครับ ผมพูดอย่างเดียวในครม.วันนี้ว่าถ้ามีกรณีอย่างนี้จริง ผมก็ดูแค่ว่าเห็นบอกว่ามีปัญหาในเรื่องของการส่งร่างกลับมาเพราะว่าต้องไปจ่ายค่า อะไรค่าดำเนินการต่างๆค่าชันสูตรค่ารักษาพยาบาลค่าอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ก็ได้แต่บอกว่าตรงตรงนี้ต้องอย่าให้มันช้าซึ่งทางรัฐมนตรีต่างประเทศท่านศรีศักดิ์ท่านก็บอกเลยว่าปกติเนี่ยในเรื่องของการเกิดมีคนไทยเสียชีวิตในต่างประเทศแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมันติดขัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรที่ทำให้ส่งร่างเข้ามาไม่ได้เนี่ยทุกสถานทูตเนี่ยเขามีเงินทดรองอยู่ซึ่งเราก็ได้ดำเนินการไปแล้ว
ตอนนี้มันมีครอบครัวคนไทยอะค่ะที่มีการแจ้งไปยังเครือข่ายช่วยเหลือคนไทยข้ามแดนที่ฝั่งสระแก้ว
นะครับ ก็ก็เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาดำเนินทางกระทรวงทางสถานทูตไทยได้ดำเนินการไปแล้วนี่ครับ
อ๋อไม่ค่ะหมายถึงว่ามันมีครอบครัวคนไทยที่บอกว่า ญาติเขาติดต่อไม่ได้เลยทราบว่าข้ามไปอยู่ที่ปอยเปต
ก็ก็เดี๋ยวติดต่อไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเดี๋ยวผมจะให้ทางปลัดกระทรวงมหาดไทย ย้ำไป ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วว่า ในเรื่องของการนำร่างของผู้เคราะห์ร้ายกลับมาเนี่ยต้องเร่งดำเนินการนะครับจะยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าเกิดเขาเข้ามาตอนตีสองก็ต้องรับตอนตีสอง ไม่ใช่ให้ไปรอ
ท่านนายกค่ะขอเรื่องเรื่องก่อนหน้านี้ที่เรื่องของพระราชทานอภัยโทษให้กับ คุณทักษิณนะทางรัฐบาลได้ส่งขึ้นไปหรือยังคะ
จำไม่ได้ โหเอกสารเยอะมากนะที่นำทูลเกล้าเยอะมากนะครับมันไม่ใช่เฉพาะเรื่อง
แต่แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องเจ้านายเก่า
เรื่องของของ เอ่อพระราชบัญญัติเรื่องของอะไรนะครับ เรื่องทุกเรื่องมีความสำคัญหมดนะครับถ้า ก่อนที่ผมจะลงนามมี ทีมกลั่นกรองกลั่นกรองทั้งกฎหมายกลั่นกรองทุกอย่างแล้วผมก็ต้องกลั่นกรองใช้ดุลพินิจของผมเองด้วย วันๆเข้ามา วันนั้นดัดก็ไปดูห้องผมยังไม่เห็นเหรอ
เห็นควายธนู
เอ่อ แฟ้มเยอะๆนะโอเค
มีข้อสงสัยว่าทำไมมอเตอร์จีค่าเทคนิคมอเตอร์จีพีมันแพงเป็นแปดเท่าตัวของ
เราต้องไปถามผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเพราะเรื่องมอเตอร์จีพีเนี่ย คนที่ทำเรื่องเสนอขึ้นมาก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็ กระทรวงอะไรนะท่องเที่ยวและกีฬานะครับผู้สัญญาคือตรงนั้นนะครับ
คือไม่ได้
เขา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 พูดถึงเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจพูดถึงเรื่องการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวการกีฬา แล้วก็กระตุ้นภาคเศรษฐกิจกระตุ้นให้คนได้สนใจนะครับก็
นี่ก็คือคนนี้
มันไม่เกี่ยวนี่
คนนี้เจ้าของ
อ้าว แล้ว เขาก็ต้องมีสัญญาอะไรกันแต่เท่าที่ผมทราบเพราะว่าขาดทุนมาตลอดทุกปี
แล้วอย่างนี้พวกเอฟวันกับทูมอร์แลนด์เราเราจะทุกคนมาก
ก็ทุกอย่างก็อยู่ที่อยู่ที่ความ เหมาะสมอืม มอเตอร์ จี พี เท่าไหร่ สี่พันไหม
สามเก้า
สามพันกว่าสี่พัน เอฟ วัน เท่าไหร่
สี่หมื่น
เออก็ไปถาม เอฟ วัน ก่อนแล้วค่อยมาถามมอเตอร์ จี พี นะ และอันไหนไม่มันทำได้เลย มันพร้อมอยู่แล้ว นะครับ
ทำไมต้องเป็นรัฐบาลนี้ครับทำไมไม่รอรัฐบาลหน้า
อ้าวก็ เป็นมาตั้งแต่รัฐบาลท่านประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วครับมอเตอร์ จี พี เนี่ยอย่าถามแบบนี้สิพอถามแบบนี้มันเหมือนกับหาเรื่องไง ใช่ปะมาหาเรื่องไม่ได้หาเรื่องผมนะหาเรื่องทำให้ประชาชนเข้าใจผิดอีกมันเรื่องรัฐบาลนี้นะครับ เริ่มมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลคสชด้วยซ้ำผมจำได้ผมปีแรกผมยังไปดูเลยท่านประวิตรวงษ์สุวรรณท่านไปเป็นประธานเปิด นะแล้วก็เรื่อยมาตั้งแต่รัฐบาลท่านประยุทธ์ จันทร์โอชาท่านก็สนับสนุนมาทุกปีครบสี่ปีรัฐบาลท่านเศรษฐาก็สนับสนุนท่านอุ๊งอิ๊งก็สนับสนุน อ่าแล้วแล้วทำไมทำไมน้องถามว่ารัฐบาลเนี่ยมันไม่ใช่
ท่านนายกคะ ท่านนายกคะถ้าถ้างั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมัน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 มีคนมองทั้งบวทั้งยกเนี่ยท่านนายกจะอธิบายหรือยืนยันได้ไหมคะว่าเรื่องนี้ไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์ใครคนใดคนหนึ่ง
อ่า ประโยชน์คือต้องต้องต้อง คนคนนั้นต้องได้ประโยชน์ อย่างเห็นได้ชัดว่าทุกอย่างไปอวยอยู่ตรงนั้นหมด นะครับแต่เท่าที่ทราบนี่ตรงนี้เขาก็โดนเขาก็ต้อง อะไรนะ ยกสนาม นะครับให้ ตามอะไรตามข้อตกลงเพราะว่าไอ้ไอ้ MotoGP มันจะไปแข่ง ตรงซุปเปอร์ไฮเวย์ที่ไหนมันก็ไม่ได้มันต้องแข่งในสนาม อันนี้ถ้ามันมีสนาม ถ้าจังหวัดอื่นมีสนามอย่างนี้ ก็ทุกคนก็ต้องเสนอข้อ อะไรข้อเสนอที่ดีที่สุดแล้วก็แล้วก็ไปทำนี้นั่นแต่ว่าทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่างสมัยที่ผมกำกับดูแลกระทรวงกีฬาอยู่ ผมก็ได้รับรายงานว่าทุกๆปีปีหนึ่งก็ได้ มูลค่าทางเศรษฐกิจก็ประมาณ สี่พัน กว่าล้านต่อปี นะครับยังไม่รวมถึงการท่องเที่ยวแล้วก็การ ผลพลอยได้ของจังหวัดข้างเคียงเพราะว่าบุรีรัมย์มันก็ เล็กนิดเดียว มันก็ อวยประโยชน์ไปจนถึงสุรินทร์ถึงโคราชนะครับคงไม่ไปถึงอุบลนะฮะ แต่ก็ในจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็ อำเภอใกล้เคียงพวก ห้องพักพวกอะไรมันก็เต็มหมดในในช่วงนั้นการ ขายของขายอาหารขายของที่ระลึก นะครับเศรษฐกิจที่มันหมุนเวียนขายพวก อะไรอ่ะไอไอ พวก ของชำร่วยอะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะอุปกรณ์แม้กระทั่งขายรถมอเตอร์ไซค์ก็ไปเห็นมี มีร้านขายรถมอเตอร์ไซค์ก็ไปตั้งอยู่ที่นั่นเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ก็เห็นแล้วมันก็มีความคึกคักนะครับแล้วมันก็ได้รับรายงานมาว่ามันก็คุ้มค่ากับการที่เราได้รัฐบาลได้โปรโมทกีฬาประเภทนี้นะครับเอาทำ
นายกครับ
ทำมาหลายรอบแล้ว
กลับกลับมานปขนิดนึงครับปรับโซนนิ่งหนึ่งล้านไร่ เนี่ยที่ทางเป็นยังไงบ้าง
รายละเอียดต้องถามนวขต้องถามถามท่านอธิบดีกรมการค้าภายในแล้ว
ครับ
นะ
นายกมหาดไทยจะมีโยกย้ายนอกฤดูไหมครับเห็นว่ามีคนของด้านทำกับภูมิใจไทยเข้า
<laughs> ผมผมผมตอนนี้ผมก็ทำงานของมหาดไทยที่ทำเนียบนะครับ
ท่านนายกย้ายผู้ว่า
ตอนตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ย ไอ้มีโยกย้ายมันมีแน่อยู่แล้วครับ มันก็มีตามตามทั้งวงรอบตามทั้งความเหมาะสมอะไรมันก็เป็นเป็นเรื่องปกติของการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ
นายกในกระทรวงคลังได้รายงานแนวทางการเก็บภาษีผู้อยู่ชินเลยครับ
ยังฮะยังเพิ่งกลับมาเมื่อคืน เดี๋ยวเดี๋ยวก็ถาม
มีของ
ยังรายละเอียดยังไม่ทราบรายละเอียดไม่ทราบจริงๆก็อ่านอ่านแค่ ข่าวนะครับ โอเคนะ
ท่านท่านนายกคิดว่ามี
ว่าการคดี คดีของทักษิณนะคะคดีหนึ่งหนึ่งสอง นายกว่ามองว่าเป็นเรื่องการเมืองต่อ
ใส่ไว้
อ่า